ทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเย็นครับ กินกินข้าวกิน แล้วยังกินข้าวแลงเนาะ ตอนนี้กระบวนการสุดท้ายของการอัดก้อนเห็ดนะครับ ก็คือ เอ่อหนึ่งขาเชื้อนะครับหนึ่งขาเชื้อรา เชื้อราอื่นเชื้อราต่างๆนะครับ ตอนนี้เอ่อการหนึ่งขาเชื้อในหลักการมันก็คือเอ่อเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ ฆ่าเชื้อทั้งหมดนะครับ ที่มันมีอยู่ในก้อนเห็ดนะครับ แม้กระทั่งเอ่อ เชื้อที่มัน เอ่อตายในอุณหภูมิหนึ่งร้อยองศานะครับ สม่ำเสมอนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังติดตั้งเครื่อง อันนี้เป็นเป็นเครื่องแบบลูกทุ่งบ่เฮือต่อ ลูกทุ่งอยู่บ่นี่ สำหรับสำหรับเคลื่อนที่เนาะ อันนี้ก็เป็น หม้อต้มไอน้ำนะครับด้วยอุณหภูมิความร้อนองร้อยองศานะครับ เป็นเครื่องสิทธิบัตรครับผม มีลิขสิทธิ์นะครับ เอ่อ เป็นหยังเราจึงค่อยใช้เอ่อเครื่องหม้อต้มนะครับ เพราะว่า เอ่อมันสิได้รักษาอุณหภูมิคงที่นะครับ อ่าจาก อ่าจากประสบการณ์ที่เรา อ่าดำเนินการการวิจัยมานะครับเรา เอ่อ มีประสบการณ์ในเรื่องของการนึ่ง นึ่งในอุณหภูมิที่บ่สม่ำเสมอนะครับ มันเฮ็ดให้ให้เห็ด มันเฮ็ดให้ก้อนเห็ดเสียหายอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเราเปลี่ยนมามาใส่เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ มันเหลืออยู่ประมาณอ่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับความหมายความหมายในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเห็ดก้อนก้อนหนึ่งนะครับเออเห็ดร้อยก้อนก็สิถ้าเราบ่ได้ใส่เครื่องนี้นะครับ เครื่องหม้อต้มเนี่ยก็สิเสียอยู่ประมาณสิบห้าก้อนนะครับพอเรามาใส่เครื่องนี้แล้วก็สิเสียอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ก้อนนะครับก็ก้อนหนึ่งก็แพงเติบอยู่เด้เนาะก้อนละสิบบาทนะครับ ก็เฮ็ดให้ลดต้นทุนมาเราก็เลยต้องเลือกใส่เทคโนโลยีดีกว่านะครับ ใช้เวลาหนึ่งก็สิประมาณจัก แก๊สถังหนึ่งหมดครับ น้ำหนักประมาณสิบห้ากิโลครับ ก็สิประมาณห้าถึงหกกิโลนะครับ แก๊สนี่เราเร่งเต็มที่เลยนะครับสุดๆเลยนี่เดี๋ยวน้องต่อเขากำลัง กำลังอุ้ย <laughs> เรามาระวังนะครับอันนี้ขั้นตอนเป็นตาย้าน <laughs> ติดแล้ววะ ปิดแก๊สก่อนกัน
เอาใส่อันนั้นเอาเอาใส่ไม้ยาวๆก็ได้
มันบ่มีไม้อันเด้ไม้กวาดอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเอ่อตัวนี้ต้องต้องใส่ พลังงานนะครับ
เดี๋ยวเทียนมานำเนาะ
<laughs> เทียนอันนั้นบ่เทียนอัน เขาเขาพิธี
เนี่ย
โอเคนะครับ ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ เฮากะสิหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ
อันอันอันนี้คืออันอันอุณหภูมิมันบด
ตัวใดครับ
ตัวนี้
บ่ครับเป็นเกวัดน้ำครับพ่อ
เป็นเกวัดเนาะ
แม่นครับ เป็นระดับน้ำมันอยู่นี่ ผู้ที่บอกแม่นครับอยู่ตรงกลางเลย เวลาไอมันออก น้ำตัวนี้น้ำในถังมันก็สิลดลง
เราต้องพยายามให้ระดับน้ำ
เปิดต้องเปิดก๊อกไว้อยู่ตลอด ให้น้ำมันเข้ามันมันลดลงน้ำมันก็สิเติมเข้าตลอด
มันมาแล้วบ่กับอันไฟ นี่เฮาก็สิเร่งแก๊สนะครับเฮาก็สิเร่งแก๊สขึ้นสุดเลยนะครับ
เลียนแบบผู้ใดล่ะ
ปูนมันจะไม่ระเบิด บ่ครับพ่อ มันปูนมันแน่นอยู่นะคอนกรีต ร้อนเรื่องปูนมันมันต้องร้อน อยู่เพื่อนแห่ง เส้นเลยครับ ก่อนนะก่อนที่ปั้นก่อนแต่เก่านะ เทไว้บริมีตัวนั่นเลยครับบริมีอันเล็กทั้งใต้เลย เทปูนใหญ่เลย
โอ้มันข้างไปทางเนาะ
เนี่ยครับ
มันก็สิทางขึ้นเทิงให้มันเป็นน้ำ
ปูข่าวว่า ถ้ากับไอ้เรื่องนี้ไฟไหม้โรงเรียนเมื่อ
<laughs>
เพราะว่าไฟเพิ่งไหม้ไป
หม้อต้มไอน้ำสิทธิบัตรเลขที่
อ่า
จังหน่อยอันแนวฮ้อนนั่นตะแกรงจังหน่อยกัน
เป็นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
จดแหละสิทธิบัตร
สิบเก้านาฬิกา
สองทุ่มพอดี
สองทุ่ม
สองทุ่มพอดีหลีไฟลง
อ่า
ให้อุณหภูมิมันให้บัดนี้ให้สุดให้ให้มันคงอุณหภูมิไว้เนี่ย
ให้อุณหภูมิมันขึ้นร้อยองศา มันสิขึ้นเร็วอยู่เนาะมันร้อนตอนนี้
เขามีแนววัดบ่
อ่าแนววัดนี้
มันสิ ค่ำซะกัน
ใส่ความรู้สึกครับพ่อ
โอ้
มันร้อน เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทานรู้สึก
สามสิบนาทีเนี่ยเอามาจับผมเอา
ถ้าถ้าอันนี้นะมันรับความร้อนได้ถึงร้อยองศา
คือกันครับ
ครับ
ถ้าให้ดีก็ต้องเจาะครับ
ร้อยกว่า
ต้องให้เจาะวัด ครับผม เจาะวัดอย่างเขา
ต้นเหนียวความร้อยองศา
มันได้จักองร้อยองศาเหรอตัวนี้เกินร้อยอยู่ได้เนาะ
ประมาณร้อยครับร้อยองศา
ร้อยกว่าองศา
เพราะว่าข้างในมันจะเป็นผ่าผ่าผ่าใบ ปูบ่อ
อืม
สั้นแรกสั้นที่สองที่เป็นผ้าใบตัวนี้ ครับ
อืม
แต่อันนี้แต่อันนี้มันเย็นๆนะเขามาบ่ายได้เนาะ
เพราะว่า โอ้เขาไม่ได้เลยบอกจับไม่ได้เลยครับ
บ่ได้ได้